ข้อ ยี่สิบสาม ครับ ถ้าต้องการให้น้ำร้อน สี่ร้อย กรัม อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เย็นลงจนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ต้องเติมน้ำแข็งศูนย์องศาเซลเซียสลงไปกี่กรัม แล้วก็เขาบอกว่าความร้อนแฝงในการหลอมเหลวของน้ำแข็งอะเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม <coughs> โอเคครับ ข้อนี้ ก็เป็นการคำนวณเรื่องความร้อนนะครับ มีสูตรว่าอะไร ความร้อน มีสูตรเท่ากับอ่า Q นะครับ Q ความร้อนใช่ไหม มีสูตรคือ เอ็ม ซี delta T ถูกไหมครับ แล้วก็อันนี้คือใช้ในฐานเปลี่ยนอุณหภูมิ เปลี่ยน <coughs> เปลี่ยน T เปลี่ยนอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีความร้อนก็อาจจะเท่ากับอะไร Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช่ไหม L คืออะไร L คือความร้อนแฝง ในการ เปลี่ยนสถานะใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นสูตรของการเปลี่ยนสถานะ ทีนี้ โจทย์เขาให้อะไรมาให้อะไรเรามาบ้าง เขาบอกว่าอะไร ถ้าต้องการน้ำแข็ง ถ้าต้องการให้น้ำร้อน สี่ร้อย กรัม สี่ร้อย กรัม ก็คืออะไร เราก็ได้ได้ M ของไอ้น้ำร้อนมาแล้ว ก็ได้มี M M น้ำใช่ไหม เท่ากับ สี่ร้อย กรัมครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เย็นลงจนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ก็คืออะไร ก็ได้เดลต้า T ละ เดลต้า T ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยลบสี่สิบ เท่ากับ หกสิบ ถูกไหมครับ แล้วก็ C C ของน้ำอันนี้เราต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเท่ากับหนึ่งแคลอรี่ต่อกรัม แล้วเขาบอกอะไรเรามาอีก เขาบอกว่าถ้าต้องการให้ ไอ้น้ำเนี่ย หนึ่งร้อย องศาลดเหลือ สี่สิบ องศา ต้องเติมน้ำแข็งศูนย์องศาเนี่ยลงไปกี่กรัม ก็คือ มันต้องทำยังไง อันนี้ต้องใช้เป็น Q เพิ่มเท่ากับ Q ลดถูกไหมครับ สูตร Q เพิ่มเท่ากับ Q ลด Q อ่า ก็คือ Q ลดนั่นเอง Q ลดของน้ำเท่ากับ Q เพิ่มขึ้นของไอ้ตัวน้ำแข็ง ก็หมายอ่าหมายถึงว่า Q น้ำ เท่ากับ Q น้ำแข็งนะครับ อย่างนี้ใช่ ทีนี้ไอ้น้ำแข็งศูนย์กรัมอ่ะมันเป็นอ่า ก็คือน้ำแข็งมันต้องมีอุณหภูมิศูนย์กรัมอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ศูนย์ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ครับอุณหภูมิอันนี้เป็นศูนย์องศานะครับขอโทษครับ ก็คือ ศูนย์องศานี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขาแค่บอกว่าโอเค ต้องใส่น้ำแข็งไอ้ศูนย์องศาเนี้ยลงไปกี่กรัม ทีนี้การที่เราจะรู้ว่าต้องใส่ลงไปกี่กรัมอ่ะหมายความว่าไง ก็หมายความว่าไอ้ความร้อนที่เรา ต้องใช้เปลี่ยน เปลี่ยนอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสให้ ลงมาถึง อุณหภูมิสี่สิบองศาเซลเซียสเนี่ย มันต้องใช้ใช้พลังงานหรือว่าเรียกว่าใช้ความร้อนความร้อนไปเท่าไหร่นะครับ ก็แปลว่ามันต้องใช้น้ำแข็งเนี่ย ละลาย เปลี่ยนสถานะ กี่ใช้ความร้อนเท่าไหร่เหมือนกันก็คือเราก็ต้องจับ เอ็ม ซี delta T เท่ากับ เอ็ม แอล อย่างนี้นะครับเพราะว่าเหมือนกับอันนี้ใช่ไหมเราเปลี่ยนเปลี่ยนอุณหภูมิ ก็ใช้ความร้อนค่าหนึ่ง แล้วคือเราต้องการให้มันเปลี่ยนไปเนี่ยหนึ่งร้อยเป็นสี่สิบ ไอ้นี้ก็ต้องใช้ความร้อนเท่ากับ เท่ากับไอ้ที่เราต้องการให้มันเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเป็นสี่สิบ คือคือต้องให้ความร้อนมันเท่ากันนะครับไม่งั้นมันจะ มันมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าโอเคความร้อนเท่านี้จะทำให้ไอ้เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนอุณหภูมิหนึ่งร้อยเหลือสี่สิบ โอเคทีนี้ <coughs> ก็จับสมการเท่ากันเลย M นะครับ เอ็ม ซี delta T เท่ากับ เอ็ม แอล ถูกไหม ครับ ก็ M เรารู้แล้ว M ของน้ำอันนี้คือของน้ำเปลี่ยนอุณหภูมินะครับสี่ร้อย C นี่ก็ C ของน้ำเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ delta T delta T เราก็รู้แล้วจากหนึ่งร้อยเปลี่ยนเป็นสี่สิบก็คือหกสิบ และนี่ M ก็เป็น M ของน้ำแข็งที่เราต้องการทราบว่าเนี่ยต้องใส่ลงมากี่กรัมนะครับ M ก็ติดไว้เป็น M น้ำแข็ง L L นี้เขาบอกมาความร้อนแฝงในการ หลอมเหลวของน้ำแข็ง แปดสิบเนี่ยเท่ากับแปดสิบแคลต่อกรัมก็ใส่แปดสิบ แก้สมการเลย ได้ M เท่ากับเท่าไหร่ M เท่ากับ โอเคสี่ร้อย คูณหกสิบ หารแปดสิบอ่ะศูนย์ตัดศูนย์ แปดตัดสี่ร้อยเหลือห้าสิบ ห้าสิบคูณกับหกก็ได้สามร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้แล้วว่าต้องใส่น้ำแข็งลงไปสามร้อยกรัมนะครับตอบอะไรตอบข้อสาม สรุปข้อนี้คือ หลักๆคืออะไรเราต้องมองให้ออกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเรามีน้ำร้อนใช่ไหมหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสจะทำให้มันเย็นลงเหลือสี่สิบองศาเซลเซียสก็เหมือนกับ เราไปซื้อกาแฟเขาชงกาแฟแล้วใส่น้ำแข็งลงไปกลายเป็นกาแฟเย็นอย่างนี้ ก็คือเราจะต้องเติมแข็งไปเท่าไหร่ถ้าเกิดเราต้องการให้อุณหภูมิสุดท้ายของไอ้น้ำร้อนนั่นน่ะเหลือสี่สิบองศาเซลเซียสเราก็ต้องดูว่าโอเค มาใส่สูตร <coughs> มันมีสูตรว่า Q ลดเท่ากับ Q เพิ่ม Q Q ลดคืออะไร Q ลดก็คือ Q ของน้ำร้อนหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสลดมาเหลือสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ Q เพิ่มคืออะไร Q เพิ่มก็คือ Q ของน้ำแข็งน้ำแข็งที่เปลี่ยนสถานะ แล้วก็ ละลายจนเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่ง เออไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบองศา Q เพิ่มก็คือ Q ของน้ำแข็งที่ละลายจนเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำ เปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำ เพราะฉะนั้นไอ้ Q ทั้งสองอันน่ะต้องเท่ากัน คือจริงๆแล้วเราเราเรียกว่า Q น้ำแข็งอ่ะมันเกิดขึ้น มันใส่ลงไปในน้ำร้อนแล้วมันจะเกิด Q ขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำเนี่ย มันเปลี่ยนไป หกสิบ องศาใช่ไหม แล้วเราก็ต้องดูว่าโอเค ต้องใส่น้ำแข็งลงไปกี่กรัม เพื่อที่จะให้เกิด Q เท่ากับที่เราให้น้ำเปลี่ยน ขอโทษครับ เนี่ย Q ของน้ำเปลี่ยนไป หกสิบ องศาเซลเซียสใช่ไหม แล้วก็เราก็มาดูว่าต้องใส่น้ำแข็งลงไปกี่กรัม เพื่อที่จะให้ Q ของน้ำ Q ของน้ำแข็งเนี่ย เท่ากับ Q ของน้ำร้อนที่เปลี่ยนไป หกสิบ องศาเซลเซียส โอเค ข้อนี้ก็มีประมาณนี้ครับ